ก็วันนี้นะครับมารีวิว FA Cup รอบ รองก่อนที่จะไปพรีวิวรอบชิงกันนะฮะ ก็ผมพูดถึง คู่ของ บุรีรัมย์กับชลบุรีเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในส่วนของเกมอีกคู่หนึ่งที่บุญญจินดานะครับก็คือเกมระหว่างทรูแบงคอกกับทาง เชียงรายก็ความหมายของ2ทีมนี้คือไปจบที่4ที่5นะครับเชียงรายได้ที่4 BU ได้ที่5เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาก็ต้องการแชมป์ในรายการนี้เพื่อที่จะไป AFC Champions League ให้ได้นะครับ เกมมันใกล้เคียงกันมากนะครับด้วยความที่เป็นทีมในระดับที่ใกล้เคียงกันเนี่ยคราวนี้มันก็เลยอยู่ที่จังหวะและก็โอกาสว่าใครที่จะทำได้ดีกว่ากันนะครับ ซึ่ง เกมที่เชียงรายจบด้วยการชนะเนี่ยมันก็ทำให้เห็นนะครับว่าความ หลากหลายและก็ความเสถียรในเรื่องของรูปแบบวิธีการ แล้วก็รวมไปถึงตัวผู้เล่นเนี่ยเชียงรายดีกว่านะครับ นักเตะอย่างบิลโรซิม่ากลายเป็นศูนย์รวมทุกอย่างนะฮะหม่งชงลูกแรกยิงแล้วก็หม่งตูชัยในลูก2เนี่ย มันทำให้เห็นว่าทีมของเชียงรายในปีนี้ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับปีที่พวกเขาได้แชมป์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ไม่มีวิลเลียมเอลิเก้ คนที่มาทดแทนไม่ว่าจะเป็นมาอินซอนไม่ว่าจะเป็นฟริเป้โมริมแทนไม่ได้เลยสักคนนะครับ อีกข้างหนึ่ง นอกเหนือจากวิลเลียมที่หายไปแล้วก็คือเอกนิษฐ์นะครับที่เจ็บตลอดทั้งฤดูกาลออดๆแอดแอดเล่นไม่ได้อย่างที่เคยเล่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยตัวที่มาทดแทนก็ทดแทนในระดับที่เอกนิษฐ์ทำไม่ได้แต่เพียงแค่ว่าโอเคมันอาจจะมีตัวเลือกอย่างชัยวัฒน์ที่จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งไปนะครับ มีอัครวินที่คอยมาช่วยเป็นเหมือนสไตรเกอร์อีกคนหนึ่งแต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่บิวครับผมมองว่าใครก็จะมองว่า เชียงรายจะมีตัวตรงนั้นตรงนี้มาแต่สุดท้ายปีนี้อยู่ที่บิวจริงๆที่ค่อนข้างที่จะกลายเป็นคนที่ แบกทุกอย่างและบังเอิญแบกได้ด้วยนะครับในหลายๆเกมที่ต้องการเขารอบ8ที่โดนนำไปก่อนแล้ว กลับมาได้หรือแม้กระทั่งเกมนี้ที่บิวเองก็ยังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในเกมรุก คือพอบิวทำได้เนี่ยมันก็ง่ายสำหรับเชียงรายเพราะว่าถ้ามองถึงเรื่องของความหลากหลายในเกมรุกของเชียงรายปีนี้น้อยมากนะครับเพราะว่า เขามีจุดแข็งในเรื่องของเกมรับนะครับความเหนียวแน่นของเกมรับ ความเข้าใจแท็กติกของ ลูกทีมที่เล่นด้วยกันมาในตลอด 2-3 ปีที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจุดแข็งของเชียงรายคือตรงนี้แต่ว่าในเรื่องของความหลากหลายในเกมในโอกาสที่จะอย่างที่เราเห็นปีนี้มันจะเป็นปีที่พวกเขาชนะแบบเฉียดฉิวแทบจะทุกเกมนะครับ แต่ก็เอาตัวรอดมาได้นี่คือความเป็นเชียงรายซึ่งมันก็ทำให้เห็นถึง ประสบการณ์อันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่เดี๋ยวจะไป preview ก่อนที่ ไปพูดถึงนัดชิงนะครับเพราะฉะนั้นพูดถึงรอบรองโอเคเชียงรายน่าจะประมาณนี้ คราวนี้มาพูดถึงผู้แพ้อย่างทรูแบงค็อกที่เป็นปีที่อกหักมือเปล่าอีกแล้วในการลงทุนค่อนข้างเยอะของทีมระดับ BU เนี่ยอันนี้ก็น่าพูดถึงเหมือนกันนะครับ ในช่วง6ปีครึ่งที่มาโน่ทำเนี่ยมันทำให้เห็นว่ามันก็สุดทางแล้วครับมันตันแล้ว เคยเกือบจะได้แชมป์ลีกเกือบจะได้ FA ครับ ก็ไปได้แค่เป็นพระรองนะครับมันก็ทำให้เห็นว่ามาโน่เองก็คงจะ ไม่ดีพอแล้วแหละครับที่จะทำให้ BU ไปได้ไกลกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงในตัวของหัวหน้าผู้ฝึกสอนในปีนี้มันก็เลยกลายเป็นจุดใหญ่ที่น่าสนใจของ BU ว่าจะไปในทิศทางไหนซึ่งมันก็ยังพอมีข้อที่ใจชื้นอยู่บ้างตรงที่ว่า ในวิธีการการทำงานของโค้ชแบนเนี่ยมันเห็นภาพของอนาคตของ BU ได้พอสมควรนะครับ โอเคมันอาจจะจบที่ 5 ในลีกนะครับได้แค่ ถึงแค่รอบรองชนะเลิศในช้าง FA Cup มันยังไม่ไปถึง trophy ยังไม่ได้ไปถึงแชมป์แต่ว่าสิ่งที่โค้ชแบนมาปรับจูนสำหรับทรูแบงค็อกตั้งแต่สักประมาณช่วงปลายๆเลกแรกต่อมาถึงเลข 2 จนจบฤดูกาลเนี่ยมันเราเห็นถึงระบบวิธีการที่ผู้เล่นของ BU เริ่มที่จะเล่นได้ เข้าใจมากขึ้นนะครับ หมายความว่าโอเคในมุมของวิธีการของมาโน่ก็ส่วนหนึ่งอันนั้นก็จบไปแล้วในเรื่องของการทำงานแต่ว่ามุมของโค้ชแบนเนี่ยก็มีวิธีการอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าในช่วงเลข2เนี่ยBU แพ้เพียงแค่2เกมนะครับนั่นคือแพ้ ให้กับบุรีรัมย์แล้วก็แพ้ในบ้านให้กับโคราชซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอลแต่ว่ามันก็ทำให้เห็นว่าการเล่นที่มันมีอนาคตมันมีมากขึ้นมีจังหวะจะโคนมากขึ้นมีระบบระเบียบในการเซตบอลต่างๆมากขึ้นซึ่งตัวผู้เล่นของ BU อ่ะ มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาของโค้ชแบนก็ มันเหมือนกับว่า มาเจอกันพอดีเพราะว่าบอลสไตล์โค้ชแบนต้องใช้วิธีการใช้รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้องใช้ศักยภาพของตัวผู้เล่นด้วยซึ่งศักยภาพของตัวผู้เล่นเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของแท็กติกแต่เพียงแค่ว่า เรื่องของขุมกำลังที่มีเนี่ย ผมมองว่ามันยังต้องมีการปรับเปลี่ยนมันยังต้องมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ได้สำหรับ BU นะครับในเรื่องของการเสริมทัพในฤดูกาลหน้า เท่าที่ได้ยินมาคือโค้ชแบนได้ไปต่อนะครับซึ่งก็ไม่มีเหตุผลใดๆที่จะต้องเปลี่ยนเพราะว่า พาทีมมาได้ถึงจุดนี้มันก็เหมือนกับเป็นช็อตแก้ไขที่แก้ไขในมุมผมเองผมมองว่า ได้ ดีในระดับที่น่าพอใจนะครับหลังจากที่มันไปตกดาวลงไปไกลมากในช่วงท้ายที่มาโน่ทำเนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่าโค้ชแบนพาทีมขึ้นมาตรงนี้ได้แต่คราวนี้ผมเลยมองว่าตัวที่มีอยู่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของวิธีการอันดับแรกเลยคือเกมรุกนะครับเกมที่แพ้เชียงรายเนี่ยสิ่งที่ทำให้เห็นเลยก็คือว่าวันไหนที่เฮอร์เบตี้ เฟอร์นันเดสและก็วันเดอร์ลุยสไม่สามารถเล่นในรูปแบบที่ตัวเองทำได้ เกมของ BU ก็จะขาดความหลากหลายทันทีนะครับเพราะว่าเหมือนกับเป็นตัวต่างชาติที่แบกความเขาเรียกว่าแบกเกมรุกอยู่ทุกอย่างนะ จังหวะจบสกอร์อยู่ที่วันเดอร์อยู่ที่เฮอร์เบตตี้การทำเกมอยู่ที่วันเดอร์ซึ่ง ในส่วนเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เห็นว่า ตัวเลือกที่มีเนี่ยมันยังไม่เพียงพอนะครับกองหน้าอย่างณัฐวุฒิสุขสุ่มอาจจะเป็นกองหน้าตัวไทยที่เป็นดาวซันโวลำดับต้นๆได้ที่2ของ top scorer คนไทยก็จริงแต่ว่าในวันที่เบียวเล่นไม่ได้เงียบไปเลยเนี่ย มันก็ไม่มีตัวเลือกที่แตกต่างจากณัฐวุฒินะครับเพราะว่าตอนนี้ ในปีเลข2เนี่ยในยุคพี่แบนเนี่ยก็คือมีแค่ณัฐวุฒิมีแค่ชนานันท์ซึ่ง2คนนี้สไตล์คล้ายกันเลยครับ โอเค เบียวอาจจะมีลูกกลางอากาศเข้าฮอตที่ดีกว่าชนานันท์แต่ว่าด้วยความเป็นนักเตะไทยเนี่ย ก็ มันก็ยังไม่มีความหลากหลายเพียงพอเพราะฉะนั้นตัวต่างชาติมันก็ไปเทที่วันเดอร์ที่เฮอร์เบตี้ที่เอเวอร์ตันนะครับแล้วก็ตัวเอเชียก็เป็นฮาจิเมะโฮโซไกซะอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มองว่าการเปลี่ยนแปลงในขุมกำลังโดยเฉพาะกองหน้าตัวเป้าถ้าจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็ประสบความสำเร็จ ในปีต่อไปผมมองว่าตำแหน่งเนี้ย BU ต้องหาให้ได้นะครับสำหรับกองหน้าตัวเป้าประเด็นก็คือกองหน้าตัวเป้า จะ ใช้โควต้าไหนครับ ต่างชาติตอนนี้เอเวอร์ตันวันเดอร์ และก็เฮเบตตี้กลายเป็น3ตัวบราซิลที่กินโควต้าครบไปแล้วครับถ้าจะเปลี่ยน เอเวอร์ตันไม่น่าเปลี่ยนเพราะเป็นเกมรับ แล้วจะเปลี่ยนใครระหว่างเฮอร์เบตตี้กับวันเดอร์ซึ่งแน่นอนมีสัญญาด้วยกันทั้งคู่อันเนี้ยเป็น choice ที่จะต้องดูว่าจะตัดสินใจยังไง หาหน้าคนไทยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับในยุคนี้ที่จะต้องไปหากองหน้าตัวไทยที่ สามารถที่จะเป็นตัวระดับ top scorer ได้นะครับใช้ณัฐวุฒิต่อไปก็เป็นโจทย์ที่ดีแต่ผมยังเชื่อว่ามันยังต้องมีตัวช่วยเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นโฟกัสที่ฮาจิเมะโฮโซไกหรือเปล่าที่ได้ข่าวว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อกับทีมนะครับแต่คราวนี้เนี่ยคุณก็ต้องไปหากองหน้าเอเชียที่มีคุณภาพโอ้โห ไม่ง่ายเหมือนกันนะฮะเพราะงั้นเนี่ยผมเลยมองว่า ส่วนหนึ่งในเรื่องของขุมกำลังในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเป็นตำแหน่งที่ BU ขาดอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งสำหรับผมเองที่จับตาดู BU มานานแล้วก็คือ นักเตะที่อยู่กับทีมมานานแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่สามารถปรับเรื่องของทัศนคติอะไรไม่ได้แล้วนะฮะ คือเราจะเห็นยุคหนึ่งที่มาโน่ โพลกิ้งทำทีมแล้วก็มีระบบวิธีการที่ เล่นสนุกเล่นมันยิงประตูได้เยอะแต่ว่าก็จะเสียประตูเยอะด้วยนะครับสิ่งที่มันสะท้อนมาก็คือว่า วินัยในเรื่องของเกมรับของตัวผู้เล่น BU เนี่ยมัน เหมือนมันแก้ไม่ได้แล้วครับ เราจะเห็นว่าในเลข2ที่โค้ชแบนพยายามจะปรับจะจูนแล้วก็มีระบบวิธีการเข้ามาเนี่ย บางครั้ง ทีม บางครั้งการเสียประตูของทีมเนี่ยมันมาจากความผิดพลาดส่วนบุคคลนะมันมาจาก วิธีการที่มัน ผมเชื่อเลยนะว่าถ้ามันเซตตามวิธีการที่โค้ชบอกเนี่ยมันจะเป็นระบบที่มันฟังก์ชันไปทั้งหมดแต่พอมันมีสักคนนึงไม่เล่นไม่วิ่ง เล่นและเสียบอลแล้วก็ไม่เอา วินัยในเกมรับเนี่ยมันแก้ไม่ได้แล้วครับผมมองว่าทัศนคติของนักฟุตบอลในทีมบางคนมันถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องผ่าตัดใหญ่ของ BU หรือเปล่าเพราะว่าในการที่จะไปถึงในจุดตรงนั้นเนี่ย นักเตะชุดเนี้ยถ้ามันไปถึงตรงนั้นเนี่ย มันไปถึงได้นานแล้วอะในมุมของผมนะเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่านอกเหนือจากกองหน้าตัวเป้าที่เป็นต่างชาติที่ต้องหามาเพิ่มแล้วเนี่ย ทัศนคติของนักฟุตบอลบางคนที่มันไปกับทีมต่อไม่ได้แล้วเมื่อถึงเวลาในการที่จะผ่าตัดทีมเนี่ยผมมองว่า มันถึงเวลาแล้วนะครับที่ถ้า BU ลงทุนระดับเป็นร้อยร้อยล้านในแต่ละปีแล้วก็มือเปล่าทุกปีเนี่ยถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องปรับเปลี่ยนนะฮะเพราะฉะนั้น ปีนี้ได้ที่5ได้เข้ารอบรอง FA ครับเป็นการเริ่มต้นของยุคโค้ชแบนปีหน้ารอดูนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะสองทีมที่ตกรอบบุรีรัมย์ BU รอดูว่าปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเส้นทางใน FA ครับจบไปแล้ว